เล่นกินงูดิแก
อืม
เยี่ยงู
มันสู้กันนะ
งูจะตายแล้ว
จะตายแล้วมันกัดเต็มที่แล้วนะ
เดี๋ยวก็ตายทั้งคู่
ทั้งคู่ร้อนด้วย
มันก็ล้วงกินตับตุ๊กแกไม่ยอม
เลยกัดกลางตัวไปก่อน
กัด น่ะดิน
จืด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 
เอาละวะ
เอาละวะ โอ้โห
เอาละเว้ย
โอ้ยเหี้ย
เจ็บไปละ ไอ้เหี้ยมันก็พลิกอยู่ เดี๋ยว
เอา
ไอ้แกมันกัดติดอยู่วะมันไม่ยอม
ไอ้แกมันจับติด
มันไม่ยอม
ไอ้เหี้ยมันก็พลิก
ฮะ
มันไม่ยอมไอ้แก
ไม่ยอม
มันจะกินตับหรือ
โอ้ย
ตาย
ตายทั้งคู่อะ
งูมันเห็นเรามันก็จะหนีดิ
โอ้ย โอ้
แต่แกไม่ยอม
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้แกไม่ยอมว่ะ
งูมันจะหนี
ถ้าไอ้แกตัวใหญ่มันนั่นไปแล้วในตัวมันเล็ก มันกัดกลางตัวเลยนะ
กัดกลาง
โอ้ยไปแล้ววะ
มันทำอะไรไม่ได้
นี่แล้วนี่แล้วละ